สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะฮะท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมามาพาดูนานะครับ ผมกับผมนะครับฮุนวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมายืนอยู่ที่ตำบลสว่างอารมณ์นะฮะอำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ วันนี้ผมต้องบอกว่าผมมีที่ดินนะครับ ผมเป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับผมโฉนด 4 ใบนะครับ เนื้อที่รวม 67 ไร่กับอีก 2 งานครับผมโฉนด 4 ใบ เป็นโฉนดครุฑแดงนะฮะนส4จนะครับผมแต่ว่าที่ผืนใหญ่เนี่ยที่ผมบอกท่านผู้ชมไปเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับวันนี้นะครับผมมันต้องมีความพิเศษมากกว่านั้นนะผมต้องบอกว่าที่ดินเนี่ยที่ผมพาท่านผู้ชมมาดูนะ เป็นที่ดินที่มีราคาถือว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกนะท่านผู้ชมนะ ราคาไร่ละ 85,000 บาทเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มองหาที่ดินนะฮะที่อยากได้ที่ดินที่ผืนใหญ่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับผมจากกรุงเทพเนี่ยเดินทางมาเพียงแค่ 220 กว่าโลนะท่านผู้ชมนะถึงที่แปลงนี้นะครับใช้เวลาในการเดินทางนะครับเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมนะกับที่ดินผืนใหญ่ 67 ไร่ 2 งานนะครับราคาเพียงแค่ไร่ละ 85,000 บาทเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมนะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินผืนใหญ่ๆนะอยากจะเอาไว้เก็บไว้นะเพื่ออนาคตนะอาจจะรอความเจริญในอนาคต หรือว่าอยากจะมีที่ดินที่เอาไว้ทำเกษตรนะครับหรือว่าอาจจะอยากซื้อนะฮะอาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับผมอยากมีผืนใหญ่ๆ ราคาไม่แพงนะครับวันนี้ต้องติดตามรับชมกันให้ดีนะครับ ผมพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางนะครับผมบนถนนทางหลวงนะครับ หมายเลข 3013 นะครับอุทัยธานีนะครับที่จะวิ่งไปลาดยาวนี่แหละ จะผ่านวัดหลวงพ่อเคลือบมาเนี่ย มาที่แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับเข้ามาเพียงแค่ 5 กิโลเมตรนะท่านผู้ชมนะ จากที่ดินแปลงนี้นะครับผมต้องบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้กับวัดหลวงพ่อเคลือบนะครับผมหรือวัดหนองกระดีเนี่ยเพียงแค่ 4 กิโลเมตรทางด้านซ้ายมือผมนี่เองนะอาจผ่านวัดหนองกระดีนะครับผมแล้วก็เข้ามายังแปลงที่ดินนะครับผม อยู่ห่างเมืองสว่างอารมณ์นะครับผมเพียงแค่ 5 กิโลเมตรนะท่านผู้ชมนะ จากที่แปลงนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับไปที่ตัวอำเภอเมืองอุทัยธานีเนี่ยเพียงแค่ 33 กิโลเมตรนะต้องบอกว่าแต่ละอำเภอของอุทัยเนี่ย มันก็จะห่างกันเพียงแค่ 10 กว่าโลเท่านั้นเอง มาที่อำเภอสว่างเนี่ยมันต้องผ่านอำเภอทับทันก่อนท่านผู้ชมนะ จากอำเภอเมืองอุทัยเนี่ยมาที่อำเภอทับทันนะครับแล้วก็มาที่อำเภอสว่างอารมณ์นะฮะระยะทางนะครับรวม 33 กิโลเมตรนะครับผม ที่แปลงที่ผมว่านี้นะครับก็แปลงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะเห็นมีสิ่งที่ผมเข้ามาเนี่ยที่เห็นเลยก็ต้องบอกว่าเป็นที่ดินที่มีวิวสวยนะบรรยากาศสวยนะถือว่าสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะฮะน้ำประปานะครับก็อยู่ทางด้านหน้าแปลงนี้เองนะครับมีไฟฟ้ามีน้ำประปาถึงมีถนนคอนกรีตนะครับเข้ามาที่แปลงที่ดินนะแล้วก็จากถนนคอนกรีตเนี่ยเข้ามาในแปลงเนี่ยมีถนนสาธารณะต้องบอกว่าเป็นถนนดินเนี่ยเข้ามาเพียงแค่100 เมตรเท่านั้นเองนะประมาณ100 เมตรถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ อย่างด้านหลังผมเนี่ยผมต้องบอกท่านผู้ชมว่าเป็นที่ดินที่แปลงนี้นะเป็นที่ดินที่วิวสวย เห็นวิวเขาหลวงนะครับชัดเจนสวยงาม วันนี้อาจจะค่ำๆผมมาถ่ายช่วงตอนแสงมืดๆหน่อยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ผมต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะท่านผู้ชมนะเขาทุกที่ก็จะเป็นแบบนี้หมดนะครับเดี๋ยวรอช่วงหน้าฝนท่านผู้ชมจะเห็นว่าที่ดินแปลงนี้จะมีความเขียวสวยงามนะครับผมเหมาะสมกับราคา 85,000 บาทนะท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมนะครับเดินไปดูบรรยากาศของที่แปลงนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูเรื่องของไฟฟ้ากันก่อนนะอยู่ทางด้านหน้าแปลงนะครับ ตอนนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมายืนอยู่ตรงถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับผมจากถนนหมายเลข 3013 นะครับถนนหลักนะครับผมที่วิ่งจากอุทัยธานีเพื่อจะไปที่อำเภอลาดยาวนครสวรรค์นะครับผมที่จะผ่านอำเภอสว่างอารมณ์นะครับผมเข้ามาที่แปลงที่ของเราเนี่ยจะมีถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับ สลับกับลาดยางเข้ามานะครับถึงหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับผม ส่วนเรื่องของไฟฟ้านะผมต้องบอกว่าไฟฟ้าอยู่บริเวณนี้นะครับอยู่ทางด้านหน้าแปลงนะฮะก็จะมีเสาไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้าไปด้านนี้ก็จะเป็นบ้านคนนะเป็นหมู่บ้านนะครับส่วนน้ำประปาก็อยู่ทางบริเวณทางด้านนี้นะท่านผู้ชมนะ มีน้ำประปานะครับผมอยู่บริเวณอยู่ริมถนนนะ นี่นะครับท่อน้ำประปานะอยู่บริเวณริมถนนนะครับอยู่ฝั่งเดียวกับไฟฟ้านะท่านผู้ชมนะที่ท่านผู้ชมเห็นท่อนี้แหละ ถนนคอนกรีตเนี่ยเป็นถนนที่ รถสวนกันได้นะต้องบอกว่าก็ถือว่าประมาณ6 เมตรนะถือว่ากว้างพอสมควรนะแล้วก็จะมีถนนพื้นที่ถนนนะครับที่เขากันออกไปนะผู้ชมนะหลักนู้นเลย รัศมีของถนนนะครับผมบทแบบนี้นะคะกันออกไปอีกประมาณ อีก2 เมตรนะฝั่งละ2 เมตรไปถึงนู่นเลยเหมือนกันถึงเสาไฟฟ้านู่นเลยนะผู้ชมนะทางด้านนู้นเลยนะครับถือว่าในอนาคตตรงนี้อาจจะเป็นถนนที่กว้างนะถ้าเกิดมีบ้านเรือนมีเป็นชุมชนนะครับผมต้องบอกว่าถนนเนี่ยก็อาจจะมีการขยายขยายให้กว้างขึ้นนะส่วนแปลงที่ของเราอยู่ทางด้านนี้ท่านผู้ชมนะที่ผมบอกท่านผู้ชมไปว่าจากถนนคอนกรีตเนี่ยถนนสาธารณะเนี่ยเข้าไปในแปลงที่ดินจะเป็นถนนสาธารณะเช่นกันนะท่านผู้ชมนะดูจากภาพถ่าย ทางอากาศหรือว่าระวางเนี่ยต้องบอกว่าเป็นถนนสาธารณะจากเชื่อมจากถนนคอนกรีตตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเข้าไปในแปลงที่ดินอีกประมาณ100 เมตรตามที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะครับ ถือว่าถนนก็ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะครับถนนสาธารณะตรงนี้นะครับสภาพเป็นถนนดินนะท่านผู้ชมนะ ส่วนที่ดินของเรานะครับผู้ชมนะจากจุดนี้เลยที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะ จากมุมนี้นะครับท่านผู้ชมที่ของเรานะครับทั้งหมดนี้เลยไปติดกับสระลูกนู้นเลยท่านผู้ชมดูนะที่ผมชี้ไปนู้นเลยนะ มุมนี้นะครับที่ดินของเรานะยาวไปถึงทางด้านนู้นนะครับผมแล้วก็ยาวไปทางด้านนู้นเลยนะ จากที่ผมบอกไปนะครับก็จะเห็นมีวิวภูเขานะท่านผู้ชมนะเป็นวิวเขาหลวงนะครับเป็นวนอุทยานนะครับแห่งชาติเขาหลวงนั่นเองนะครับอยู่ที่อำเภอสว่างอารมณ์ ผมต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับที่แปลงนี้นะที่ผมเห็นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่ดินที่ค่อนข้างที่จะสูงนะเป็นที่นาที่สูงน้ำไม่ท่วมนะท่านผู้ชมนะเป็นที่สูงนะครับ ส่วนโกดังที่เราเห็นตรงนี้นะครับที่อยู่ถัดจากที่ดินไปที่เรามองเห็นตรงนี้นะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็จะเป็นโรงสีนั่นเองนะครับผม เป็นโรงสีรับซื้อผลผลิตรับซื้อข้าวนั่นเองอยู่บริเวณนี้นะครับ ที่แปลงนี้นะครับเนื้อที่67ไร่2งานนะครับผมเนื้อที่มันก็4โฉนดรวมกันนะท่านผู้ชมนะโฉนด4ใบรวมกันได้67ไร่กับอีก2งานนะ สรุปให้ท่านผู้ชมฟังง่ายๆดังนี้นะครับผมต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินโฉนดนะโฉนดครุฑแดงนะครับโฉนด4ใบนะเอกสารสิทธิ์ก็คือโฉนดครุฑแดงนส4จเลยนะครับผมเนื้อที่นะครับ67ไร่2งานเป็นที่ดินที่ผมต้องบอกว่ามีไฟฟ้านะมีสาธารณูปโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำประปาผ่านหน้าแปลงเลยนะครับถนนหนทางก็ถือว่าดีนะเป็นถนนคอนกรีตนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญต้องบอกว่าอยู่ใกล้เมืองสว่างอารมณ์เนี่ยเพียงแค่5กิโลเมตรนะแล้วก็อยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นวัดหลวงพ่อเคลือบเนี่ยเพียงแค่4กิโลเมตรเท่านั้นเองนะเดินทางจากกรุงเทพนะฮะมาที่ดินแปลงนี้ก็เพียงแค่230 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองท่านผู้ชมนะด้วยระยะทางนะครับผมแล้วก็ด้วยใช้เวลาในการเดินทางนะครับเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มองหาที่ดินนะครับที่อยากจะได้ที่ดินนะฮะเอาไว้ เก็บนะผมต้องบอกว่าอย่างนี้ครับซื้อไว้เพื่อเก็บไว้ทำกำไรในอนาคตนะครับหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มองหาที่ดินนะครับอยากจะทำกำไรเลยนะฮะซื้อไว้แล้วก็ปล่อยเช่านะปล่อยให้คนเช่าทำไร่ทำนานะครับเอาไว้ปล่อยเช่านะครับแล้วก็ได้ค่าเช่านะครับผมจะได้เห็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยนะครับกับที่ดินผืนนี้นะครับผมเป็นที่ดินผืนที่ใหญ่นะครับผมก็จะได้เห็นค่าเช่าที่มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับผมท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะผมต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่ ไม่เปลี่ยวนะผู้ชมนะมีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ใกล้ชุมชนนะมีไฟฟ้ามีน้ำประปานะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับนอกเหนือจากที่ผมพูดมานะครับนอกจากที่จะซื้อไว้เก็งกำไรหรือจะซื้อไว้ปล่อยเช่านะฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีความฝันนะครับมีความคิดว่านะอยากจะมีที่ดินสักแปลงหนึ่งสักผืนหนึ่งนะครับผมอยากจะมีที่ดินที่ผืนใหญ่ๆไปเลยนะผมต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถที่จะปลูกไม้ ไม้ผล ไม้ยืนต้นได้นะหรือว่าจะทำเป็นสวนป่าได้นะครับผมอาจจะมาพัฒนานะครับเป็นขุด เป็นโคกหนองนาหรือว่าขุดร่องขุดทำเป็นเพื่อปรับสภาพให้มันดูสวยงามก็ได้นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะผมต้องบอกว่าเป็นที่ดินที่ราคาไม่แพงนะครับเพียงไร่ละ 85,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมหรือสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากทำปศุสัตว์นะไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวนะครับหรือจะทำเป็นฟาร์มอะไรก็แล้วแต่นะผมต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะครับถือว่าค่อนข้างเหมาะนะครับผมท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับก็สามารถจะโทรเข้ามาพูดคุยนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยตามเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะครับที่ผมลงไว้ให้ทางด้านล่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับผมถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยแล้วก็แอดไลน์ผมมาได้นะเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอกสารสำเนาโฉนดให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมสามารถที่จะ contact หรือว่าติดต่อกันมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ดินแปลงไหนจังหวัดไหนนะท่านผู้ชมต้องติดตามกันให้ดีนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับกดติดตามนะครับช่องมามาพาดูนานะครับผมมามาพาดูนากดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับกด Subscribe ไว้ให้เราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ